สวัสดีครับทุกคนนะครับนะตอนนี้อยู่กับผมซุปตาบ้านทุ่งอีกแล้วครับผมนะวันนี้นะครับซุปตาบ้านทุ่งนะครับ จะพาทุกคนมาหาหอยครับผม เป็นหอยเชอรี่ครับผม หลายคนว่าจะหาทำไมว่าหอยเชอรี่นะครับนะ ก็เห็นเยอะแยะทั่วไปนะครับนะแต่นี่คือหอยเชอรี่สีทองครับผมพันธุ์สีทองครับผม ซึ่งเป็นพันธุ์ที่หายากนะครับนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปตามล่าหาหอยเชอรี่สีทองกันครับผมไปครับผม และนี่แหละครับนะคือพื้นที่ที่ มีหอยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหอยเชอรี่ พันธุ์ พื้นบ้านปกติทั่วไปนะแล้วก็จะอาจจะมีพันธุ์เชอรี่สีทองนะครับที่เรากำลังตามหานะเพราะว่าหายากมากนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับผมไปเริ่มหา เอาละทุกคนนะครับนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเจอนะครับนะ หอยเชอรี่สีทองครับผมลักษณะหน้าตาเขาจะประมาณนี้ ตรงนี้น้ำค่อนข้างจะลึกนะครับ ผมเห็นตัวแล้ว นี่ครับ น่าจะใช่นะครับทุกคน นี่ โอ้โห มีเชอรี่ โอ้นี่ฮะ เชอรี่สีทองลักษณะของเขานะครับนะก็จะ เปลือกก็จะเป็นสีทองนะครับนะแล้วก็ เนื้อข้างในก็จะเป็นสีทองนี่ครับเห็นไหมครับ โอ้ตอนนี้กำลังผสมพันธุ์กันอยู่ อย่าเพิ่งไปขัดความสุขเขานะครับนะนี่ครับผม เนื้อจะสีทองจะไม่สีดำนะครับนะทั้งสองตัวเลยครับเป็นเชอรี่สีทองนะครับนะ อันนี้เปลือกจะเป็นเขาเรียกว่าเปลือกเป็นสนิมนะครับนะสีสนิมนะเดี๋ยวเราไปหากันนะครับนะว่าจะได้เยอะขนาดไหนแล้วก็มี เชอรี่ อันนี้ปกตินะครับนะเชอรี่ที่เห็นทั่วไป นี่ฮะความแตกต่าง นี่ครับผมเราจะเก็บไปด้วยนะครับนะ เราจะเก็บไปเพาะพันธุ์ไว้นะครับเอาไว้ ตอนช่วงที่หน้าแล้ง โอ้นี่ก็น่าจะใช่ครับผม โอ้นี่ไม่ใช่ครับผมอันนี้พันธุ์ธรรมดาครับผม ไปเดี๋ยวไปหากันครับ อันนี้คือเป็นนาข้าวนะครับ ที่โดนน้ำท่วมนะเนื่องจากว่าฝนตก นะฮะ ฝนตกเยอะมากครับผมเรามาเจอปลาลูกคอกครับผมนี่ โอ้จะหนีไหมนี่ครับปลาลูกคอกเห็นไหมครับ ทุกคน ปลาลูกคอกครับนี่ครับ โอ้โหน่าจะมีแม่มันอยู่ข้างล่างนี้หรือเปล่า นี่ ปลาลูกคอกครับผม น้ำเยอะมากครับผม ส่วนมากเราจะเจอแต่หอยโอ้ อันนี้ใช่ไหมนี่ครับเชอรี่สีทอง นี่ครับ นี่ครับผมเชอรี่สีทองเจออีกแล้ว เราจะเอาไปเพาะพันธุ์นะครับเนี่ย แล้วก็มีเชอรี่ธรรมดาปกติ ผมไม่รู้ว่า ชื่อเชอรี่อะไรนะ บ้านๆเราก็เก็บไปด้วยนะครับนะ เอาไปเพาะพันธุ์นะครับ เพื่อว่า เอาไปขยายพันธุ์จะได้เอาไว้กินตอนที่หน้าแล้งที่ไม่มีหอยนะครับนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่า หอยเชอรี่สีทองนี่ ต้องบอกว่าเขาบอกเนื้อมันกรอบนะครับนะ เนี่ยอันนี้ปกติธรรมดาก็จะเป็นเนื้อดำๆขาวๆดำๆนะครับ บางตัวเขาจะลายๆนะครับเนี่ย นี่ครับ เก็บไปด้วย ความแตกต่างของเชอรี่สีทองเนี่ยแตกต่างกันเยอะนี่สวยนะครับนะ เปลือกก็สวยเนื้อก็สวยครับผม ไปครับไปเรื่อยๆครับผม ครับผมทุกคนครับ ผมเจอปูครับผมตอนนี้ ดูนะผมจะจับได้ไหม ดูนะครับ โอ้นี่ไงครับ จับได้แล้วปู โอ้ย โอ้เนี่ยโอ้โอ้ นี่ครับ ปู โอ้ย ไป จับปูครับ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับตอนนี้ ทุกคนครับผมเจอปูอีกแล้วครับผม ดูสิว่าผมจะจับปูตัวนี้ได้ไหมเห็นไหมครับทุกคนนี่ เห็นไหมครับ มันเป็นเงานะ โอ้โหตัวใหญ่มาก ตอนนี้ ดูครับ ตัวใหญ่มาก โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆนี่ครับโอ้โห จับได้แล้วครับ โอ้โห ปูตัวใหญ่ๆครับผมนี่ครับโอ้โห กล้ามใหญ่มาก ดูสิครับ สุดยอดครับผมสุดยอดได้ปูด้วย โอ้ดูมันสู้ครับผมดูสู้ ดูสู้ครับ ดูครับ ดูมันสู้โอ้ดูมาก ดูมากตัวนี้ปูดุมาก <laughs> จับข้างหลังไม่ได้เลยดูเนี่ย เอาโอเค เอาไงเอาไง จะให้ยอมให้จับดีๆไหม ดูครับ หนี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  เนื้อ การต่อสู้ระหว่างคนกับปูครับ ดูครับ ดูครับ มันระวังตัวมันมากเลย โหจับไม่ได้เลยครับ ดูนะ กดหลังไม่ได้ดูนะ กดหลังไม่ได้ <laughs> เอาโอเคโอเคเอาโอเคผมปล่อยคุณ ไปไปเชิญครับ ลงน้ำไปเลยเชิญลงน้ำไปเลย ไป โอเค โหเชอรี่สีทองนี่ค่อนข้างจะหายากนะครับนะหายากนิดนึงส่วนมากที่จะมีเชอรี่ปกติเลยครับผมเท่าที่เราเคยเห็นทั่วไป นี่ครับ นี่ฮะ หายาก เชอรี่สีทองเนี่ย ดูแค่เนื้อของเขาสวยงามมากจริงๆครับได้ไม่กี่ตัวเองนะครับ นี่หนึ่งตัว สองตัว ตัวนี้ไม่ใช่ ตัว คนนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ใช่ ได้ประมาณ 4-5 ตัวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเชอรี่ปกติเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราจะลองหาไปเรื่อยๆครับ อันนี้เจอแต่เชอรี่ ท้องทุ่งนาทั่วไปที่เราเคยพบเคยเห็นกันนะครับนะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอ้โหนี่ครับ ฟุก เจอแล้วอีกหนึ่งตัวครับผมเชอรี่สีทอง ค่อนข้างหายากมากครับผม มากเจอแต่เชอรี่ปกติทั่วไปเลยนะครับเนี่ย สีทองนี่หายาก เนื้อตัวของเขานี่จะแบบจะใส สะอาดมากครับผม สีทองสวยมากครับ นี่ก็เชอรี่ธรรมดา คนนะครับ ตอนนี้ คิดว่าน่าจะเป็นเชอรี่สีทองนะครับเห็นไหมครับลอยอยู่เนี่ย โอ้ยแต่มัน ตายแล้วครับ ตายไปแล้วโอ้น่าเสียดายมาก โอ้ย อุตส่าห์เจอ นี่ดูสิครับนะทุกคน นี่ก็เชอรี่ ลูกเชอรี่อะไรเต็มเลยฮะ นี่ก็ใช่ เก็บไปไม่หมดหรอกครับผม อาจจะคัดตัวที่แบบ พอเหมาะไซส์กำลังสวยๆ นะครับ นี่ก็มี เต็มเลย นะถ้าเป็นเชอรี่ธรรมดาเนี่ย ก็จะเยอะมาก แต่เชอรี่สีทองนี่หายากมาก นี่ตัวใหญ่หน่อย ตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะ นี่ก็ใช่นะฮะแต่ไม่ใช่เชอรี่สีทองนะครับ เนี่ยเต็มเลย นี่ นี่ก็ไม่ใช่ เปลือกทองแต่ไม่ใช่ โอ้ย อยากได้เชอรี่สีทองครับตอนนี้ แต่อันนี้ก็ต้องเก็บไปเลี้ยง เอาไว้ตอนหน้าแล้งนะครับนะ หน้าแล้งตอนที่นาไม่มีน้ำนะครับ หอยอาจจะมีคุณค่ามีประโยชน์ขึ้นมาทันทีนะครับ อยากกินเราก็จะได้กินนะครับ สบายสบาย ไหนเอ่ยอยู่ไหน ได้เยอะนะเกือบครึ่งถังเลยนะครับนะแต่เชอรี่สีทองได้น้อย โอ้โหครับทุกคนครับตอนนี้เราเจอตัวแล้วนะครับ น่าจะใช่นะครับ3ตัวด้วยกัน เป็นเปลือกสีทองทองนี้น่าจะใช่ นี่ครับผม3ตัวเลย นี่ครับ เชอรี่สีทองของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อสีทองเปลือกสีทองครับผมสวยงามครับ โอ้โหจัดไปครับ และนี่ครับขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับนะ ตามล่าหาหอยเชอรี่สีทองครับผมนี่ก็ได้อยู่ประมาณสัก10กว่าตัวได้มั้งนะครับนะฮะ ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับนะหอยเชอรี่สีทองนะครับนะเขาบอกเนื้อนี่จะกรอบอร่อยนะครับนะเนื้อสะอาดมากครับดูครับผม เนื้อเขาสะอาดมากครับผมไม่มีสีดำเลยนะมีสีทองเปลือกสีทองครับผมนี่ครับ โอเคครับผม และนี่ครับผมก็เป็นวิถีชีวิตนะครับนะของบ้านๆนะครับนะ กับซุปตาบ้านทุ่งแล้วกันนะครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมตอนนี้เขียวขจีนะครับนะเต็มไปด้วยน้ำด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับนะน้ำอาจจะเยอะสักนิดนึงนะครับนะอ่ะก็จะเอาหอยเชอรี่สีทองแล้วก็หอยเชอรี่ซึ่งรุ่นเล็กๆนะครับ จะเอาไปเพาะเลี้ยงในบ่อนะครับนะเราคอยติดตามผลงานนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับนะไปแล้วครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย